ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่ของมานูซีโร่เหมือนเดิม และตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Minecraft episode สาม นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขยายเกาะแล้วก็สร้างบ้านอะไรเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมว่าไอ้ part นี้ผมว่าจะไปหาเหล็กเพิ่มเพื่อมาทำเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เราก็จะไป อ่าตามล่าหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ให้ได้ เพราะเราจะทำเป็นฟาร์มเหล็กนะครับ โอเคครับ ก็ไปกันเลย
ไฟฟ้า เอ็ม ซี ด้วย
แกมีข้าวไหม
ให้มันด้าวกัน มานี่มา โอ้โห แล้วไกล
เออ ใครก็ได้ใครก็ได้คนหนึ่งมาช่วยเขาหาคอร์สหน่อยเขาให้ทำฟาร์มอัตโนมัติ
แล้วมึงยังแหลกเหรอวะ
ฮัลโหล
เออ โอ้เสียงซอมบี้
เบียเบียเบีย มีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ซี่บอมซี่บอม โอ้ค้างเลยเจอซอมบี้
ใครก็ได้มาช่วยกูหน่
ไม่มีไม่
อย
ไม่ไม่
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยโหล อยู่ไหมเนี่ย
ไม่
เดี๋ยว
โอ้ยเนี่ย โอละนอค้างอีกแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปคนเดียวก่อน
นี่
ยังไงไงเดี๋ยว
ก็ได้นะ
ดีมากไปคนเดียวเลย
งั้นงั้นถ้าพวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปคนเดียวก่อนก็ได้
ขึ้นเป็นไงวะ
เออยงหาอะไรเออให้มันขึ้นไว้ได้น่ะ เดี๋ยวกูไปเอาไอ้นี้เพิ่มแป๊บ
ขึ้นก่อนอึ๊บ
ซีด
อึ๊บ
ฮัลโหลนี่ได้ยินไหมนี่ได้ยินไหมนี่
ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
กูได้ยินเสียงตัวเทียน
เอาดีดี
อะไร
เอาไงเดี๋ยววะ
คืออะไรอ่ะ
คุณคุณมันต้องมีคนนึงไปสำรวจ
คือไม่ไม่ไม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 ไปนี้ก่อนไปหาไอ้พวก ไอ้นั้นก่อนไป หาเหล็กก่อนนั่นเราค่อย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 ไป ช่วยกันหาเหล็ก
ได้ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปหาเหล็กกันก่อน เดี๋ยวค่อยไป เพราะว่าถ้า
เนี่ย มันต้องได้แค่ชุดเดียวอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราก็แค่รอ
เตรียมของให้พร้อมเลยเตรียมของให้พร้อมไปเร็วไปเร็ว
อ่าใคร
แป๊บเดียว
ใครจะเอาชุดนี่ก่อน
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเพราะว่าเขาตายบ่อยสุดแล้ว
ว่าเอาไป
เขาตายบ่อยสุดแล้วก็ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยทำไมใครมันเฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนทำมาให้กูอะใครวะ
กูนี่แหละ
แล้วมึงมึงมีไหมอะ
ไม่ก็ไม่หายอันนึงไงไปหาอีกสองอันไปหา
มาลงไหมมาลงไหมจะมาลงไหมมาลงไหมมาลงไหมเอาเอาเต็มเอาเต็มตัวเลยเหรอ
เออเต็มตัวเอ้าไปนรก
เออเต็มตัวเลยมันมัน
ดีกว่า
มันต้องใช้เยอะมากเลยเว้ย
เดี๋ยวที่ขุด หิน คอตให้พร้อม โล่ เอเดี๋ยวนะเหลือเหลืออาหารเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เอาอาหารให้ เอาซีดครับเป็นขนมปังก็ได้ไหมจะได้ประหยัด ไม่ไม่เอาเอาวีดเอาวีด
เออประหยัดไป
บีดไม่ใช่ซีด
ไม่ไปตัดโอ้โหวีด
อ่ามีเนื้อแกะอยู่
ไอ้นายไปตัดให้หน่อย
สิบห้าอัน
ให้เด็กไปตัด โหอย่างเยอะเอ้ยกูไปฆ่าแกะแล้วไม่ไหวแล้ว
เขา
มันเป็นคู่แข่ง
เขามีเนื้อแกะอยู่สิบห้าอันว้านี่เขาเขาเขามีเนื้อแกะอยู่
มามา ว้าวนี่มันเนื้อแกะอ้าวแล้วให้กูเผาอ่ะโอเค
กูจะเป็นชาวไร่วันหนึ่ง
ไล่โอเค
จอชาวไร่เหรอหรือว่าหรือว่าเป็นจอร์ดี้จอร์ดี้ชาวไร่ไอ้บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เขาว่าเหมืองในบ้านน่าจะหมดแล้วแหละ
ว่า
อะไรกูจะออก
โอ้ยนี่กูขัดใจกับไอ้พวก
ไม่หมดเดี๋ยวต้องขุดไปต่อไอ้ไอ้บ้านเราต้องขุดไปต่อเราต้องขุดขุดไปต่อ
อ่าเขาขัดใจกับไอ้ไอ้ฟาร์มพวกมึงมากเลยเดี๋ยวเขาแก้ฟาร์มใหม่ให้นะ
เอา เลย เออได้ได้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปหาเหล็กนะครับจะมาทำเกาะเต็มตัวแบบนี้ เพราะว่าคือผมได้มาคนเดียวมีคนทำให้นะไอยงมันทำให้ แบบก็โหดเกินนะครับทำไมเหรอเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อที่จะไปทำเกาะเต็มตัวแล้วก็ไปสำรวจนะครับ
ขุดโอ้ยเจอพิษเจอพิษเจอพิษไอ้บ้าเจอพิษ
ไม่เชื่อมันก็แบบว่าเจออะไรตะโกนเบาๆหน่อยได้ไม่ได้ใช่ไหม อยากดังใช่ไหม
เจอเยอะ
หนึ่งเม็ด
เออเพชรนะโตปะเนี่ยเอ็กซเรย์ปะเนี่ย
สองเม็ด
เฮ้ยเพชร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 
สามเม็ด สี่เพชรห้าเม็ดหกเม็ด
หนึ่ง
หนักเหมือนมือ
เจ็ดเม็ดแปดเม็ดไอ้เหี้ยเพชรแปดเม็ด
สาม อะไร
จะไม่ก็ได้
ไม่รอด
คือกะจะมาหาอะไรนะคือเรากะจะมาหาเหล็กแต่ไม่เจอแต่ไม่เจอเพชร
อ่าแล้วก็ทำชุด <laughs> ทำชุดเพชรแม่งเลย
สัตว์
เออเปลี่ยนจากชุดเหล็กเป็นชุดเพชรเลย
นี่สโตนเยอะมากบอกคำเดียว
เออมันเยอะอย่างนี้ก็ดีละเพราะเพราะเพราะแบบ
สั้นๆสั้นๆแต่ได้ใจความ
เพราะว่า
เสียงไอ้เนี่ย
นั้นน่ะ
กูเกลียดมาก
พอพอ นั่นน่ะเออพอแบบหลังๆใช้แบบ ใช้เยอะมากเลยพวกของนั้นนะ
นะฮะ เรา ฟาร์มเรามันยาก
ว้าวเจอทอง
แบบ เอาไปทำฟาร์มต่างๆอ่ะกูกูหมด หมดไปกับ พวกฟาร์มพวกนี้เยอะมาก
โอเคไม่ได้รีบ
ซอมบี้มันเข้ามาได้ไงวะ
ผมทำอุปก
สงสัยมันห้าว
รณ์แบบไอ้ว่าแล้วนะ ไอ้วาแล้วมึงไอ้วาแล้วแล้วมึงแล้วมึงไม่ใช่ถ่านเผาอ่ะถ่านถ่านไม่ต้องเยอะ
นี่มึงดูนี่ปลูกได้เยอะกว่าเดิมอีกนะโอ้โหดูนี่
เดี๋ยวกู จุมมามาไม่ ไอชุม
โอ้โหปลูกโคตรเยอะบอกเลย
เฮ้ยซอมบี้บุก โอ้โหซอมบี้เป็นล้านเลย
ไหน
ดูดิ ไปด้วยซอมบี้
ล้านตัวบอกมีสองตัวเอ้ยสามตัว เห็นไหมมันรู้สึกบ้านเรามันมืดไปหน่อยนะ
เออมึงปัก
มันไม่ได้เกิดบ้านเรามันมันมันมาจากด้านนอกแต่ไม่รู้มันมาได้ไงเนี่ยคือด้านนอกมันก็
บ้างดิ
อืม
เป็นพื้นที่แบบว่า
เออเนี่ยวะเนี่ยมึง โคตรแม่งแบบมึงทำรั้วอะไรไม่ปลอดภัยเลย
มาไม่ไม่ไม่คือแบบว่า
เออปลอดภัย
มันเป็นจังหวะที่แบบ
เลยโอ้ไก่ไก่เกิดสองตัวเอ้ยไก่เกิดไก่เกิดสองตัวไก่ไก่เกิดมาสองตัว
มันก็เอาซีไปให้มันดิ
ก็กูปี้กันแม่เมื่อกี้
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูไปปี้กันแบบโอเคปี้กันหนึ่งตัวแล้วก็ไก่ตัวนี้กับตัวนี้ปี้กันตัวนี้กับตัวนี้ปี้กันแล้วก็ทำให้มันโตนิดนึงโอเคเสร็จแล้ว วิวัฒนาการการเติบโตของ chicken wing chicken wing แล้วก็
ใคร ใครมีชุดเกราะอะไรบ้าง
มึงคนเดียวแหละ
เขาใช่ไหมโอเคนั่นเดี๋ยวเขาคราฟให้
ของกูของกูแค่เสื้อกับกางเกงก็ได้กูไม่เอาหมวกกับรองเท้าก็ได้
เขา
กลัวตาย
เขาของหมดเลยแล้วกัน
เอากู กูเดือค้าให้แม็กเต็มหมดแล้วเนี่ย
เออมึงเออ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 มึงเข้าไปแม่งเลยก็ได้ปลอดภัยดี
กูกลัวกูกลัวตายใช่ไหมคือแต่เออแต่ก็ได้เห็นไหม
ไอ้นายแล้วเหล็กมึงอ่ะ
มึงตายบ่อย
เหล็กอยู่ในเตาเผา
เผาไหนวะ
ปรับท็อปตรงนี้นะจะได้
เผาของใคร
ไม่มีอะไร
ตะเภาของใครอ่ะนาย
เตาเผาของใครก็เตาเผาในบ้านอะที่แกเผาเนี่ย
อะไรเตา
เอาแล้วแกแกเอามารวมเหรอ ไม่ใช่เปล่า
น่าอะอะไรนะคืออะไร
แกแก
เพราะเขาเอาของเขามารวมแกด้วยก็คือรวมให้แกครับแล้วรวมให้แกเผาทีเดียวอะ
เอาไปไอ้นาย
รวมกันทีเดียวไปเลย
ไอ้นาย ไอ้เค้กรวยโอ้ยเดี๋ยว
โอเค
เอามาครับอันนี้ไอ้โยงมา อยู่ไหนเนี่ย
ผมทำผมบอกพ่อไม่ได้
โอ้แฟนทอม
โอ
นอนเลยครับยง
แฟน้ทอม
เฮ้ยไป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 
เฮ้ย
กูจะตาย
เฮ้ยแฟนตุยหัวค่อม
อ้
แฟนตุย
พวกมึงไม่น
า
หัวค่อม
อนกันนะ
เพราะกูลงเหมืองอยู่ไม่ใช่กูนอนยังไง
เฮ้ยกูกูกูอยากตีแฟนทอม
มันห้าม
พอมาตีเสร็จปุ๊บก็เปิดโลกเอ้ย
กูไปฆ่ามันอยู่ เช้าแล้วเช้าแล้ว
กูว่า
กูก็การกับบี้ให้
เช้าแล้ว
ชุมมามาไม่
แฟนทอม
ชุมมา เฮ้ยมันติดไปแล้วสวย
ใช่มันโดนไฟคลอกมันเช้าแล้วพวกมึงไป
ไอ้นายไอ้นายเอาไป เอา ไปเขาเลยไป
ไปเร็วเข้าเข้า
ฉันไม่เอาแกเข้ามาจ้างมันไปดีกว่าไหม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ลองไปตีมันดูสักครั้งดิ
ไปกันกูทำไม
เอ้ย เอ้ย we need to go deeper
จิโกดีเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยเรามาโผล่เฮ้ย
โอ้โหอันตรายจัดสัตว์เลยทีเนี้ยโอ้โห แล้วมึงดูยิ่งอย่างนี้ด้วยชิเช่แล้วก็เจอแก๊ส
มีแก๊ส มีปลาโกโฮมีปลา โกโฮ
ด้วย
ครับ
อยู่ระวัง
อ่าลองขุดทางนี้ดูไหมเผื่อมี
โคตร
ได้ขุดขุดไปทางนั้นอ่ะขุดทางนั้นเลยเออ
อะไร
เออโคตรปลอดภัยเลยบ้านเราอย่าเจอ
โคตรปลอดภัยเลย
อืม
ไปหา
แล้วมันก็สปามาเสือกสปาที่สูงเลยนะ
เออเออมาสปาให้ถูก
เออ ใครมาสร้างอย่าให้รู้นะ
ไอ้วามอย่าไปตรงนี้มาอย่าไปตรงนี้ไปทางที่หยงไปดีกว่าทำไปทางที่หยงไป
มา
เดี๋ยวกูเปลี่ยนสักนิดดีกว่าป้องกันตก
น่าจะปลอดภัยมั้งตรงนี้
เฮ้ยอีเมยมา
เออปิดสักหน่อย
โอ้เสียงโอ้ย
ก็ยังไงเขาเจอคอร์สแล้วแต่ว่าโอ้โหไปทางนี้ดีกว่าไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
อะไร
ปิด
ดู
อะไร
ทางนี่เอ้ยโกสโตนเปิดตัวนี้ได้ไง
อะไรมา
อ่ะเปิดเปิด
เออข้างบนเหมือนมันจะมี
มาเร็วมาเร็ว
ดีดี เนเธอร์โปรเจกต์เลย
เฮีย
อ้าว
ใครตกตกเหรอ
ไม่ใช่
มามามา
มันยิงมาใส่
อ่าเดี๋ยวก
ที่ทำทำกูหลอนู
ขอพ่นไฟใส่มัน
โอ้ยเฮียเฮียไอ้ยง
มันโดนหินว่ะโอ้ไม่ไหวเลย
มาเร็วมาเร็วไอ้ไม่คุณดีกว่ามาคุณดีกว่ามาคุณดีกว่า
พ่นหินนุนไหม
เดี๋ยวกูขอ ขอขึ้นไอ้เหี้ยนี้แป๊บหนีแล้วอ่ะ
พ่นหินนุนไหม
มันหนีแล้วอ่ะวะ
โอ้ยงัวกูเจ็บ
หนีแล้วแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมึงตกแน่เลยโคตรเสียวมึงตก หินเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกที่มีสี
เรามันห้าวเฮ้ยมัน
มึงเจอเฮียอะไรเนี่ย
ตกที่ตกที่มีสี
อยู่ตรงนี้ อ้ายน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยมาขุดเลยมาขุดมาขุดเถอะมาขุดมาขุดมาขุด
มึงมึงคือมึงคือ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 มึงคุณลงไปข้างล่างกันเอ้ย
ตก
หินนี้เอ้ยเดี๋ยวนี้เราเราอยู่วายอะไรวายเก้าสิบไอ้เหี้ยคุณลงคุณลงไปข้างล่างได้ไหม ก็ปลอดภัยอ่ะ
ยังไม่พอ
โอ้ลาวา
เออเราว่า
ถึงพื้นแล้ว
ว้าว amazing guy
ถึงพื้นแล้วถึงพื้นแล้ว
โอเค
ว้าว นี่มัน
โอ้ยเชี่ย
ตกไปเขาก็
โอ้ยไอ้เชี่ยกูตกใจกูตกใจแม็กมาคิ้วกูเชี่ยกูตกใจแม็กมาคิ้วเอาหินอะไรก็ได้มาอุดมาอุดไว้ไม่มีเราอะ พยายามทำให้เป็นทางเดินพยายามทำให้เป็นทางเดินนะ
อ่ะฮะ
ตกไปมีสี
แมกมา
อะไหนเชี่ย
ชิบหายแล้วไง กระทืบมัน ให้มาตรงหน้าผาไปเลย
เออ
อาบาลีบาเฮินไฟเอาไม่ตาย
อะไร ยังไม่ตาย
เอ้ยทำไมมันอืดจังวะฉันต้องอืดแบบบ้านว่างดิไป
มัน
ลองดู
มันมันมันมีหลายมันมีหลายร่างนะ
Hi Dream
ไม่ต่อ เดี๋ยวทำต้องเอาทำทางเอาทำสายลักเข้าบ้านไม่ดีทำเป็นอะไรดี
กูเจอไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ spider คนน่ารักเลย
นี่ในการทำเป็นสัญลักษณ์ทางเข้าบ้านว่าตรงนี้
เฮ้ยเรามี spider แล้ว
เนี่ย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์ ไม่น่ากลัวว่ะทาง
ใช้หิน
ทางไม่ไม่เอื้ออำนวยเลย
โอ้ยมันมัน มันมันมันไม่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 มาไม่มา
ทางคือแบบหลอนหลอนจัดหลอน
ไอ้ตกโอ้
ตกเหรอ
มาเกือบเกือบ ไอ้เหี้ยเสียวเลย
เออ เสียวจัด อ้า
เราเจอ Nether Fortress ไหมเนี่ย
โอ้แม็กมาอย่างเยอะเลยเดี๋ยวทำทำทางให้มันปลอดภัยดิ
เดี๋ยวนะ
ทำอยู่เนี่ย
เชี่ยอู้เกลือ
อะไร
ทางแม่งโคตรอันตรายอ่ะ
โอ้ทางไม่ปลอดภัยเลยว่ะเดี๋ยว
นายเรียกแม่ทำไมลูก
เนี่ยควอตอยู่ด้านบนแล้วก็มี glowstone
เออมึงเอ้ยไปอย่าทิ้งกูดิกูต่อทางให้มึงอยู่เนี่ยเดี๋ยว
ที่ที่นายอยู่นี่มันน่าอยู่
แล้ว
ฮะพลิกตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
แล้ว แล้วแล้วใครเอาไม้
Piglin ปะเนี่ยเดี๋ยวนะ Piglin ปะ
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เนี่ยมันเป็นปีศ
เชี่ยกูตก
อ้าว
ไอ้ว่า
ไอ้ว้า
ไอ้ว่า
ไอ้ว้า
ไอ้ว่า
แล้วของหายปะน่ะ
มันไม่หายไม่หายมาตกไปตรงนั้น มันมันไม่มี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 
ไม่
โอ้
ลาวา
หายมันตก
ดีนะ คือแบบไอ้สัตว์
ไม่ใช่เราอะไม่เคียวอ่ะ
โห
เออทำทางลงไปดีไหม
ควรมากๆ
กูก็โดนแบบบายดีมเล่นๆอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยว
โอ้แล้ว โอ้โห เชื่อลุ้นกลัวแก๊สมาใช่ไหมก็ต้องกดชิปค้างเลยเนี่ยกูไม่กล้าปล่อยเลยเนี่ย
ไอ้โทรมาเนี่ยเดี๋ยวไอ้ขี้อินโทรมา กูทำภารกิจรับอยู่ไปเดี๋ยว
เออ
ไอ้ว่า
อะไร ไม่ค่อยน่ากลัวนะหมวกเนี่ย
ไปไป อ่า
เอ้ยเอา
อินโทรทำไมเนี่ยถ่ายคลิปอยู่
ชิบหายแล้วไง
ไม่ ตกเหรอ
กาง กางเกงหาย ดาบด้วย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กางเกง
เออ
ตกลาวาแล้ว
รองเท้า ไม่เป็นไร
มั้งเนี่ย
มันตกละลาแล้ว
อย่างน้อยก็มี
เนี่ยมีการสำรวจแบบไฮดีมนะ
โอ้มันมาต้องสำรวจนิดนึงก็ได้
ไฮดีมเข้าสิงจนกลายเป็นเรื่องนะ
ใครมันตกอย่าให้กูรู้นะ
เกือบตกลาวา
มีคนเดียว
เสียดินเสียทำทางขึ้น
โอเคอันนี้กูลอยโอโอเคได้แล้วกูกำลังตรงไปกูลอยกูลอยกูลอย glowstone ได้แล้ว
คนที่ตกโคตรขี้ไก่เลยเนาะว่าไหม
ขุดทางขึ้นมันดีๆ
ยง กูเจอตัวอะไรนี่ ยง
ใช่
อ่าเป็นเออมันเป็น strider เว้ยเป็นที่เป็นเป็นที่ขี่
ชื่ออะไร พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
เฮ้ยไม่น่ารักว่ะ
นะ
ยงแบบเลี้ยง น่ารักมากเลยรู้ไหม
มีแฟนยัง
อะไรอะไรมัน มันเออคือ
น่ารักที่เกินอ่ะ
มันขี่ได้แต่ว่ามันต้องใช้ไอ้นั้นอ่ะ
มันน่ารักมันมันน่ารักเกินไปอ่ะ
ใช้ไอ้ fungus อ่ะไอ้ warp fungus อ่ะ
เอออย่าขุดตกใจ
เออคือคือมันต้องใช้ warp fungus ในการขี่เว้ย
อยาก
เออทำให้ทำให้มันเดินได้
ต้องการ หาปราสาทให้เจอ
โอ้ปราสาทมันอย่าเข้าเลยกูเคยเข้าในแบบ ของเซิร์ฟกูละไอ้ของไอ้กูละมันโคตร
โคตร โคตรขี้ไก่
มันโคตรนรกเลยที่นรกจริงๆอ่ะ
โคตรขี้ไก่เลย
เอ้ยทำไมนนนรกมีหิมะด้วย
นะ
ไม่ใช่
โคตรเท่
พาร์ติเคิลพาร์ติเคิล
มันคือหิมะหรอกมันคือหิมะไม่ใช่หิมะมันคือหิมะ
อ่าเออเออมันคือ biome ขี้เถ้าเว้ยเนี่ยไบไบโอ biome biome ขี้เถ้า
ไอ้นายมันรู้ดีไง
เดี๋ยวนะ glowstone มีตรงไหนอีกบ้างวะเนี่ย
ก็บนตรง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 
กับควอตไงควอต ยังควอตอยู่บนหัวเลยน่ะ
นายไม่ต้องโกหกเกกูรู้
หายแล้ว
ไปแล้ว
บ้านใครไม่มีแป้งกูอยากรู้จริง
มีแต่แป้งเย็นโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วกูแสบตาไอ้สัส
เรามากลับบ้านก่อนทุกคนเนี่ยมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าเกินหรอก
ๆเออกลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ยแล้วกูใช้วิธีไปไปถ่ายห้องน้ำ